เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน
บีม บีมมาที่นี่ทำไม
ก็มาสมัครงานนะสิ
นี่ใครคะเดี่ยว
คือ
ฉันก็เป็นแฟนเดี่ยวนะสิ
ไม่ใช่นะวะผมเลิกกับเขาแล้ว
อะไรนะเดี่ยว
ได้ยินไม่ผิดหรอกเราเลิกกันเถอะบีม เดี่ยวเลือกวาเพราะวาจะเป็นคนที่ทำให้เดี่ยวมีเงินมากมาย และมีชีวิตที่ดีขึ้น
อะไรนะครับ ผมจะได้มรดกเป็นเงินของคุณพ่อเหรอครับ
ใช่ แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรเหรอครับ ฮะ ต้องมีแฟน จริงๆผมมีแฟนแล้วนะครับ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วง รอแป๊บนะครับ คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม แค่ตอบว่าใช่ แค่นั้นพอ
ทำไมฉันต้องช่วยคุณด้วย ฉันไม่ได้อยากได้เงินของคุณสักหน่อย
ถ้าคุณไม่ต้องการเงิน แล้วคุณต้องการอะไร
ฉันต้องการทำงานที่นี่
งั้นถ้าผมฝากงานให้คุณได้ คุณโอเคไหม
โอเคสิ แต่ แน่นะว่าฝากได้จริงๆ
แน่สิ
ได้ งั้นเดี๋ยว
คุณพ่อครับ ฟังนะครับ คุณเป็นแฟนผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะครับคุณพ่อ ผมบอกแล้วว่าผมมีแฟนแล้ว เออ คุณพ่อ ถ้าผมจะฝากเพื่อนเข้าทำงานที่บริษัท ผมต้องติดต่อใครครับ
ติดต่อออมได้เลยลูก
ครับพ่อ ขอบคุณครับ
นี่คุณ ทำไมคุณไม่บอกให้ละเอียดกว่านี้ ว่าฉันต้องเป็นแฟนคุณด้วย
เอาก็คุณไม่ได้ถามผมนี่
คุณนี่มัน
เอาเป็นว่าคุณเข้าไปติดต่อคุณออมได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะรับคุณเข้าทำงาน
ใครเปิดงานของฝ่ายบัญชีทิ้งไว้เนี่ย เฮ้ย ทำไมข้อมูลของบัญชีมีการโอนเงินโดยไม่ผ่านการสั่งซื้อล่ะ
เฮ้ย
มีอะไรวะ
มีคนเข้ามาดูตารางบัญชีของพวกเรา
ไปไม่ได้ไง เข้ารหัสไว้ไม่ใช่เหรอ
วางล็อกอินทิ้งไว้ที่เครื่องพนักงาน
ทำไมสะเพร่าแบบนี้เนี่ย ไปเร็ว
หยุดอยู่นี้นะ
นี่ฝีมือพวกคุณเหรอ พวกคุณโกงเงินบริษัทใช่ไหม
ไม่ได้โกง แค่ยืมมาใช้เฉย
เอ๊ะ นี่มันแฟนเก่าคุณที่คุณไม่เลือก แต่มาเลือกวานี่คะ
ใช่จ้ะ พนักงานทดลองงาน <laughs> ถ้าฉันจะโกง แล้วเธอทำอะไรฉันได้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคล ส่วนนี่ผู้จัดการฝ่ายบัญชีเลยนะ
ไม่มีใครเขาเชื่อพนักงานตอกต่อยแบบเธอหรอกอย่า
เออจริงสิ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องที่เธอเข้ามาทำงาน เธอเข้ามาได้ไงใครรับเธอเข้ามา
คุณออมเป็นคนรับฉันเข้ามา
คุณออม
ใช่
นี่เธอรู้จักคุณออมได้ไง
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ ก็เจ้าของบริษัทเขาเป็นแฟนใหม่ของฉันเอง
สวยแล้วเดียว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า นาย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออผม
อย่าบอกนะ ว่ามาสมัครงาน
อ่ะใช่ใช่
เออ ฉันมีเรื่องให้คุณช่วยหน่อย พอดี ฉันเจอแฟนเก่าอยู่กับแฟนใหม่แล้วเขาพากันดูถูกฉัน คุณรู้จักกับคนภายในใช่ไหม ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
หึ ช่วยอะไรเหรอ
ก็ ฉัน ดันไปโกหกว่าเป็นแฟนกับเจ้าของบริษัทนะสิ ถ้ามีคนมาถามคุณ คุณช่วยเอออไปหน่อยได้ไหม อ๋อแล้วก็ช่วยบอกคุณออมให้ด้วยเผื่อพวกนั้นจะไปถามคุณออม
เออแต่ว่า
นะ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 ช่วยฉันหน่อยนะ
รู้แล้วช่วยก็ช่วย
ขอบคุณนะ
แต่คุณก็ไม่น่าไปโกหกเขาแบบนั้นเลยนะ
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้จะทำยังไงนี่เลยพูดข่มเขาไปก่อน
โถโถโถ ที่แท้ก็สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด น่าสงสารจริงๆ
งั้นพวกเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันหรอก เพราะคนอย่างมันพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ ขนาดเรื่องแฟนมันยังโกหกเลย
แต่เรื่องที่พวกคุณโกงบริษัทฉันไม่ได้โกหกนะ
โกงอะไร ไหนอะหลักฐาน
ทำไมเธอจะไปฟ้องใคร คุณออมเหรอ <laughs> ไม่มีใครเขาเชื่อพนักงานฝึกงานอย่างเธอหรอก
แต่ถ้าผมพูด คุณออมต้องเชื่อแน่
แล้วนี่แกเป็นใคร อย่าบอกนะ ว่าเป็นแฟนใหม่ยายบีม
ใช่ เขาเป็นแฟนผม
ดูสิเดียวสภาพแบบนี้น่าจะมาสมัครเป็นรปภ.
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
เสียงคุณออมนี่
ใช่จริงด้วย
สวัสดีครับคุณออม ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท รบกวนคุณออมเรียกตำรวจมาที่นี่ทีครับ เพราะที่นี่ มีคนโกงเงินบริษัทของผม
ตำรวจ สวยแล้วเดี๋ยวทำไงดีอะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอด้วยดิเดี๋ยว
ครับ รบกวนจัดการให้ด้วยนะครับคุณออม คุณไม่ได้โกหกนะ คุณเป็นแฟนเจ้าของบริษัทจริงๆ
หมายความว่า คุณเป็น
ใช่ ผมเป็นเจ้าของบริษัท และคุณก็เป็นแฟนของเจ้าของบริษัทด้วย
บ้าน่ะพูดอะไรก็ไม่รู้
แล้วจะเขินทำไมเนี่ย
ไม่ได้เขินสักหน่อย
แม่
แบล็คลูก
ค่อยๆนะครับแม่ เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
ขอบใจนะลูก
ครับ ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ
เออ คือ แม็กจำวันนั้นได้ไหมลูก วันที่แม่ตัดสินใจผิด เพราะความเชื่อใจ ทำให้แม่ต้องมาลำบากแบบนี้ จ้าจ้าพี่โอนเงินให้หนูแล้วนะ หนูได้รับหรือยังล่ะ จ้าจ้า โอเคก็ดีแล้วจ้ะ งั้นแค่นี้นะ
เมื่อกี้แม่โอนเงินให้ใครเหรอครับ
อ๋อ อ๋อ แม่โอนเงินค่างานน่ะ
อ๋อครับ เออแม่ครับ ผมเห็นจดหมายบัตรเครดิตมา เมื่อเดือนที่แล้วแม่ใช้เงินไป300,000ไปซื้อกระเป๋ามาเหรอครับ
เออเออ อ๋อ ใช่ลูก แม่ไปรูดซื้อกระเป๋ามาน่ะ
แต่ผมไม่เห็นกระเป๋าใบใหม่คุณแม่เลยนะครับ คุณแม่เลอะหมดแล้ว ค่อยๆกินดิครับ เลอะหมดเลยอ่ะ
เพื่อนแม่เขายืมไปใช้ก่อนนะลูก
ครับ อีก2 วัน ผมจะไปสัมมนาที่ต่างประเทศแล้ว แม่จะเหงาไหมครับเนี่ย ผมไปนานเลยนะรอบนี้
ไม่เหงาหรอกลูก ลูกไปแค่ครึ่งปีเอง
ผมไม่อยู่อะแม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ใช่ช้อปปิ้งจนเพลินล่ะ
จ้าลูก เออ นี่ลูก วันเดินทางแม่คงไม่ได้ไปส่งนะ พอดีแม่ติดธุระ
ธุระอะไรเหรอครับแม่
ธุระทั่วไปเนี่ยลูก
สวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อย รอบีมนานไหมคะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกจ้ะ
พี่ต้นอ้อยคิดถูกแล้วล่ะค่ะ ที่มาลงทุนขายที่ดินกับบีม ที่ดินตรงนี้บีมรับประกันเลยค่ะ ว่าจะได้กำไรคืนถึง10 เท่า บีมเอาชื่อคุณพ่อบีมรับประกันได้เลยค่ะ
โห10 เท่าเลยเหรอคะน้องบีม
ใช่สิคะ บีมรับปากได้เลยค่ะ ว่าบีมจะคุยกับคุณพ่อให้ บีมไม่ทำให้พี่ต้นอ้อยผิดหวังแน่นอนค่ะ
น้องบีมพูดถึงขนาดนี้พี่ก็มั่นใจค่ะ ว่าแต่น้องบีมอยากได้อะไรอีกไหมคะเดี๋ยวพี่ซื้อให้
แหม จริงๆบีมก็ไม่อยากได้อะไรหรอกนะคะ แต่ก็ไม่อยากขัดศรัทธาพี่ต้นอ้อย ถ้าพี่ต้นอ้อยซื้ออะไรให้บีมก็รับหมดนั่นแหละค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้น้องบีมยังโสดอยู่ไหมคะ ลูกชายพี่โสดนะ
ตอนนี้บีมยังโสดอยู่ค่ะ บีมยังไม่มีแฟน นี่ค่ะ คุณพ่อฝากเอามาให้พี่ต้นอ้อยเซ็น นี่ค่ะ
เซ็นอะไรเหรอคะน้องบีม
เรื่องที่ดินนั่นแหละค่ะพี่ต้นอ้อย
อ๋อได้เลยค่ะหลังจากนั้นไม่กี่วัน บัญชีแม่ก็ถูกแฮ็ก เงินที่ลงทุนไปก็ไม่ได้คืน ธนาคารก็มายึดบ้าน บอกว่าแม่ไปค้ำอะไรไว้ก็ไม่รู้ แล้วมือถือก็ถูกขโมยไปตอนที่แม่ไปแจ้งความอีก
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวแม่ย้ายไปอยู่กับผมก่อน แล้วเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงต่อดี
จ้ะลูก แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำอะไรไม่คิด จริงๆแม่น่าจะคิดสักนิด ว่าอย่างท่านดร.ดนัย คงไม่มาอ้างนู่นอ้างนี่ แล้วให้มาเซ็นอะไรก่อนแบบนี้ แม่ผิดเองแหละ
ไม่เป็นไรนะแม่ เรื่องมันผ่านมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณวา รอบีมนานไหมคะ
ไม่นานเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มคุยเรื่องลงทุนที่ดินของคุณพ่อบีมกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
บีม
พี่ต้นอ้อย อะไรคะคุณบีม เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ คือ
เป็นค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหลอกลวง เป็นมิจฉาชีพ อย่าไปเชื่อนะคะ ฉันถูกหลอกมาแล้ว
นี่มันอะไรคะคุณบีม ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นลูกสาวของท่านดรนายไงคะ
แบล็กลูก โทรแจ้งตำรวจเร็ว เขาหลอกแม่ไม่พอ ยังมาหลอกคนอื่นอีก
ครับแม่
เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะคุณ จะหนีไปไหน
คุณบีม
แบล็กระวังตัวนะลูก
คุณคะ ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน ถ้าคุณบอกฉันช้ากว่านี้ ฉันคงเป็นเหยื่อรายต่อไปแน่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ไม่อยากให้ใครโดน เหมือนกับที่ฉันโดน
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไง
ผมจะปล่อยคุณไปได้ไง คุณทำกับแม่ผมขนาดนี้
ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย ผมปล่อยไม่ได้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน